กลับมาถึงวังปู่นะฮะเจอ FC นะฮะ เดินทางมากราบองค์ปู่นะครับ ตอนนี้ก็ย่าชินะพาว่าอยู่ นะลานด้านบนนะฮะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับคุณผู้ชม ท้องฟ้าสดใสสวยงามนะฮะ อะไรยะ อะไร ญาติ มาจากไหน อ้าวนึกว่าใคร คุณยายได้อะไรมา
ได้ว่าต้นมันน่ะ ได้อยู่
เมื่อคืนซื้อมาแล้ว
โอ้ยพริกขี้หนูงามงาม้
โอ
พริกขี้หนูเผ็ดมากเลยนะเนี่ย
นี่คือ แบบนี้เผ็ดเหมาะกับการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำพริกกะปิเหมาะมาก
เผ็ด เอาไหมเสือ
ป้าที่บ้านซื้อมาแล้วบ่
ซื้อมาแล้วเมื่อคืนนี้
ถ้าอีกวันสองวันก็จะไปกรุงเทพแล้ว
มา
ซื้อมาเยอะมันก็
กินไม่ทัน
มันกินมาท่าน
ยิ่งเสือก็จะกลับกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพแล้วหาเอาเลยเอามาพริกถูกวัดคักเลย
เอาไว้ มือสองมือก็สุกวัด
อืม
มันก็บ่เน่าเด้ล่ะบัก
เออมันมาเอา ซอยอีเบะสองถุงกันเด้อ
เออสิไปขายบ้านน้ำเที่ยงพร้อม พอได้ซื้อยาแก้ปวดกิน
ก็ได้ซื้อยาแก้ปวด
เออ
ปลูกไว้ตรงไหน
ปลูกอยู่เฮียน
เอออีเบะเอาต้นมาให้ปลูกปี
ที่บ้านเลย
บ้าน
กานี่
มันอยู่บ่อเกลือทั้งรถ
เป็นไหม
มันสิเดินกว้าง
อืม
เออเบะเห็ดปวกเศร้าออกแล้วบ่
อืม
โอ้ยเห็ดปวกเศร้าออกอะอยู่ตู้เย็นมีอยู่นะกินอยู่บ่
ได้พอได้กินอยู่แต่ว่าขันมันออกอยากไปเก็บ
เด้ โอ้ยไปเก็บก็ยุ่งพี่ลึกเด้อพี่น้อง
ว่าบ่ย่านดอกยุ่งนะย่านแต่บ่ได้เห็ด
ยุ่งน่ะมันโหดจน <laughs> โอ้ตาย เอาไปจักเสีย
มันต้องมียากันยุงไป
มันยังว่า
ว่ามัน
บ่ได้ย่านยุ่งนะย่านแต่บ่ได้เห็ด
มีเงินทอนอยู่บ่นี่เนาะ
ฮะมีบ่เบะมีบ่
จังวะ
เรียกไปเอาเขาไปเขือไก่เนี่ยเด้อ ว่าสิเอาไปมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้หมาโจกกินไก่สิเบิดล่ะ
อืม
ว่าเข้าอะไรไปวางกลางทางข้ามไปข้ามมา
เข้าอันนั้นล่ะเขามันอันโหมันเฮีย
นั่นแหละ
เอาตำนี่แหละอีเบ้เอา
ดีเอ้ยขอบคุณเด้อ
อืม จ้า
ให้โชคให้หมานในร่ำในรวยไปหนาเด้
ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า
อ
สาธุจ้า
ดาถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
อืม
เฮ้ยถือจะสิได้ ไปหาย่าอยู่แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าไม่ดาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ได้ซื้อ
เมื่อกี้เขาเอามาส่งอยู่
กินผู้เดียวมันกินบ่เบิดเด้อ
แล้วใส่ตู้เย็นไว้กินน้ำกันนี่นะผู้ใดบ่มีกันมาเอาเด้อ
ใส่ไม่ต้องห่อไว้แล้วก็ใส่ไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไว้นะอยู่นี่
เขา
บักพริกอันนี้บ่เน่าดอก
นาน
เห็นเขาบอกว่าปิดควันมันออกแล้วเอาใส่ขวดอันขวดน้ำกินเท่านะที่
ขวดน้ำอืม
เออ
ต้มเกลือน่ะ
เออ
ใส่ไว้เลยเขาบอกช่อง
อืม
เออ
ใช่
กินได้เป็นปี
แม่เดียวกันเศร้าติดมันบ่เปื่อยดอก
เออ
ว่าทางหางอะไปทางห้วย
อืม
ตอนแรกที่ฤาษีมานะ แล้วก็หันหน้าไปทางบ้านลุง
จ้า
หันหน้าไปทางบ้านลุงแต่ช่วงนี้จะเป็น
อืม
เครื่องเขาเรียกอะไรนะ ที่ใส่สังวานอะไรจะเป็นสีทองแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงลิ้นช่วงหน้าจะเป็นสีแดงองค์จะเป็นสีขาวเหมือนแบบไม่ใช่สีทองวันที่ป้าแตนไปเลือกสีองค์ปู่จำลองอ่ะบอกเลือกสีขาวมา
อ่า
ค่อยตกใจอ่ะค่อยขนลุกอ่ะมันเหมือน
อืม
อืม
สีในฝันค่อยเลยอ่ะ
อืม
ค่อยก็เลยโอ้ค่อยก็รีบมาไหว้พอค่อยมาไหว้ ตอนแรกอ่ะยังไม่ได้ลงสีนะลงสีอีกรอบพวกช่างอะไรนะสราวุธอะไร
สรายุทธ ครับ
มาค่อยก็มาหลายรอบนะ
อืม
ค่อยมีรูปมีอะไรค่อยแคปไว้หมดเลยนะที่เขาลงสีสีขาวอ่ะสวยอันนั้น
อืม ครับ
อืม
คือในองค์ในฝันของค่อยค่อยก็คิดว่าสงสัยค่อยเป็นสายยานองค์ปู่มั้ง
อืม
อืม
ค่อยก็ไหว้อยู่ที่บ้านนั่นแหละพอดีค่อยบนขายบ้านที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
แล้วขายได้ค่อยก็เลยมาแก้บน
อืม
ครับ
จ้า
แต่ก็คงไม่ได้อยู่ดูหรอกค่อยต้องกลับไปฉีดยาให้หมา
ครับ
หมาค่อยเป็นเบาหวานพอขับ
ตอน
จ้า
รถ100 กว่า200มั้ง200 โล
อยู่ที่ไหนฮะตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ค่อยอยู่หนองวัวซอจังหวัดอุดร
อื
อืม
ม
นั่นแหละค่อยก็เลยบอกขายบ้านได้แล้วไปโอนเรียบร้อยแล้วได้ตังค์เข้าบัญชีแล้วค่อยก็เลยมาแก้บนองค์ปู่แล้วก็มา
ครับ ครับ
บอกองค์ปู่เรื่องหุ้นบริษัทถ้าได้ค่อยก็จะกลับมาใหม่
ครับผม
จ้า
พอค่อยย้ายกลับมาอยู่บ้านแล้วอยู่กรุงเทพปวดหัววุ่นวาย
ตอนอยู่กรุงเทพอยู่เขตไหนฮะ
อยู่นนทบุรีเขาเปิดบริษัทอยู่นนทบุรีขายพวกเครื่องมือแพทย์อ่ะกล้องผ่าตัดอ่ะก็ขายตามมหาลัยขายตาม
อ๋อ อ๋อ ครับ
โรงพยาบาลใหญ่ๆอ่ะ
ครับครับครับอืม
ก็วิ่งอยู่แถวกรุงเทพแหละก็เลยมีความรู้สึกแบบโอ้
ครับ ถึงจุดอิ่มตัว
อยู่จนอิ่มตัวเอาอยู่ตั้งแต่เรียนจบอ่ะกันยานี่ก็จะ50แล้วนะ
อ่า
ค่อยก็เลยบอกโอ้ค่อยมึงมีแรงอยู่ค่อยจะพาหมาค่อยไปเที่ยว
อย่าประมาณว่า40อยู่นะทุกคน
กันยาเนี่ยค่อยจะ50แล้วนะ
เหรอ
ครับ
ค่อยก็จะทำบ้านค่อยก็ถมที่ถมอะไรไว้นั่นแหละแต่ค่อยก็ยังแต่ตอนนี้ค่อยอยู่บ้าน
สี่ประมาณ 40
พ่อก็ทิ้งมรดกไว้ให้ <laughs> ก็เลยอยู่บ้านพ่ออยู่แต่
อืม ครับ
ค่อยก็อยากมีบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่อยก็จะไปทำอยู่ทุ่งนา
ครับ
หมาค่อยมันเสียงดังชิวาว่ามันเสียงดังมันไม่ดูตัวมันนะมันเห่าน่ะ
เนอะซิบาบาเออใช่
พามาที่นี่ตอนนั้นอะแต่จิมยังอยู่
ตัวเล็กๆนะบอ
แต่จิมยังอยู่ค่อยเอาหมาค่อยไว้ในรถแล้วไอ้พวกไอ้เสือพวกอะไรมันไปล้อมรถค่อยหมาค่อยเห่าค่อยก็คุยกับ แอดแอนอยู่ก็คุยเรื่องนี่แหละว่าเออมาสองรอบสามรอบแล้วนะอะไรอย่างนี้
อืม
ตรงร้านแอดแอนเสร็จปุ๊บตาจิมมี่แกก็บอกโอ๊ยหมาเจ้าเห่าใหญ่เลยก็ <laughs> เลยต้องได้รีบกลับบ้าน ค่อยมา
อ่า
รอบแรกคือมาตรง องค์ปู่ยังไม่เสร็จลุงกับ15
อ่า
พฤศจิกาปี65ลุงกับป้าไปศาล
อ่า
ค่อยมาเจอพวกแอดชัยเจอ น้องเมฆอะไรอย่างนี้
ครับ
มารอบสอง ค่อยก็มาเจอพวก นี่แหละพวกที่เขาออกไปหมดแล้วล่ะไม่เอ่ย
ครับ
อ่า
ถึงหรอกเพราะค่อยไม่ได้ตามเขาแล้ว
ครับ
<laughs> ค่อยก็
จ้าจ้าอ่ะขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าจ้า
เนี่ย จ้าจ้านี่แหละค่อย
เดี๋ยวเห็น
ขอบคุณ
ก็นี่แหละ
บอกว่ามีรำแก้บน
มากเด้อเดี๋ยวจะจัดแก้บน19นางรำ
อ๋อ19 นางรำ
19 นางรำ
เพราะว่าแต่เจ้าภาพน่ะรีบไปฉีดยาให้หมา
วันไหน ไม่ได้รอดู
ก็เลยไม่รอดู
ใช่
อ๋อแล้วแต่ทางเราสะดวก
ให้เราจัด ให้เราจัดการเลยจ้า
สะดวกจัดการ
อ๋อครับผมครับ
เดี๋ยวถ้าอีกอันหนึ่งที่มาบนองค์ปู่ไว้สำเร็จก็จะกลับมาอีก
ถ้าเรื่องหุ้นสำเร็จก็มาอีกรอบหนึ่ง
กลับมาอีกปีใหม่
ใช่ใช่
ใช่ขอให้
ครับผม
ก็คงต้องมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละเพราะ
สำเร็จ จ้าเนอะ
ครับ
ว่าเรามีความสุข
เพราะเป็นสายปู่
ก็ขับรถชั่วโมงกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะชั่วโมง
ครับ
อ่าเมื่อ
กว่าๆเพราะว่าเมื่อเช้าไปแวะหาหมออยู่ก็เลย
ใช่เมื่อวานนี้
อืม
สาย
ก็ FC ที่เพื่อนบนขายที่ได้เพื่อนก็บอกว่า ฝันเห็นปู่เหมือนกัน
ค่อย
อืม
เหมือนกันเลย
ฝันเห็นปู่ค่อยฝันเห็นปู่บ่อยค่อยเลยค่อยเป็นสายยานปู่หรือเปล่า
ใช่ความฝันเหมือนกันเลย
ค่อยละดูแต่พวกเจ้าเก็บเห็ดนี่แหละเดี๋ยวก็เจอเห็ดเดี๋ยวก็เจอเห็ดเห็ดเขาทำไมออกดีจังวะเนี่ยลงต้นยางนาไปลงเห็ดละโงกไปกูไม่เห็นมันขึ้นเลยหมดหลายแสน
ฝันเห็นสายปู่
อ๋อ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
ดีเราเป็นลูกคนต่างจังหวัดเนาะพ่อแม่จะมีผู้มีที่ไว้ให้เราก็แค่มาลงในสิ่งที่เราอยากทำแค่นั้นเอง
เดี๋ยว จ้ะ จ้ะ
ครับ
ค่อยหมดจะ200,000แล้วเห็ดกูอยู่ไหนวะแล้วก็ไปดูไอ้นาลุงพลทำไมก็เก็บเห็ดกันบ่อยจังว่าเดี๋ยวเห็ดเพาะเดี๋ยวเห็ดละโงกเดี๋ยวเห็ดฟางทำไมเห็ดเขาขึ้นเยอะจังวะมันอยู่ที่พื้นที่หรือเปล่า
อ่าจ้ะมันก็ออก
เนี่ยไอ้ค่อยก็ดูนะไอ้ครัวท้ายบ้านพวกเจ้าครัวทุ่งนา
ครัวไทยทุ่ง
อ๋อจ้ะ
ครัวท้ายทุ่งของเสือเขาน่ะ
จ้ะ
ก็ยังบอกว่าก็ดูมีความสุขดี
จ้ะ
มันเครียดไม่มีเรื่องนั้น
ตอนนี้ก็
จ้ะจ้ะ
เอาจริงนะไอ้ข้างนอกค่อยก็ดูแต่ว่าถ้าใครดราม่าเยอะค่อยก็ไม่ดูค่อยไปดูทุ่งนาดีกว่าสบายใจดี
<laughs> ครับ
จ้ะจ้ะ ไปดำให้ดำนาไปนั่นแหละ
ค่อยก็ยังว่าตาพัน แกอยู่แกคิดไม่ดีมั้งแกเลยไปก็
เดี๋ยวแกก็กลับมาแล้วอิตาพันธ์น่ะ
เออ ค่อยว่าโอ้ยไอ้
เพิ่นว่ายิ่งหนักเพิ่นว่าออกไปยิ่งหนักเพื่อนเอ้ยเพิ่นว่า
นายพัน ไม่มีใครดูค่อยดูคลิปชิดยังไม่มีคนดูเลยอยู่นี่
น่าใช่ ใช่ยิ่งหนัก
อืม
ยังค่อยก็ดูแล้วค่อยมีโทรศัพท์5เครื่องก็เปิดทิ้งไว้ดูทุกย่องค่อยก็ไปทำนู่นทำนี่
อืม ครับ
อ่าโอ้ยขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่อยดูเช้าๆนี่ป้าไทยบ้านแกไลฟ์สดค่อยก็ไปนั่งดูให้นะ
อ๋อจ้า
เพราะว่าหมาค่อยมันตื่นมากินข้าวตี 4:30ค่อยไม่ตื่นมันก็ไปคาบชามมาขึ้นไปบนที่นอนมันก็ไป
อืม
อ๋อ
อ๋อมันรู้ความเนาะ
ก็เลย รู้
อ๋
หมาค่อยมันพูดไม่เป็นอย่างเดียว
ความ
อ
อ่
อย่างมันไปเป็นเคสศึกษาเพราะมันเป็นเบาหวานเนาะมันไปเป็นเคสศึกษาที่มข
อืม
อ๋อ
เช้าห้าหมอนักศึกษาสัตวแพทย์ห้าเช้าห้าคนห่อไปเจาะเลือดสองรอบเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์รอบบ่ายกูจะอยู่รอดปลอดภัยดีไหมวะเดี๋ยวหอบไปหอบมาแต่ถ้าถามว่าค่าใช้
อืม
อ๋อ
จ่ายเยอะไหมมันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายหรอกมันไปเป็นเคสศึกษา ได้รถเข็นหมามาด้วยเขาให้มา
อืม อืม
แต่เราต้องเดินทางจากอุดรไปนู่นไงไปกลับก็200
ครับ
กว่าโลอะ
ครับ
อ๋อไกลนะไกลขอนแก่นไกล
เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่กรุงเทพทุกอย่างมันสะดวกหมดโรงพยาบาลเอกชนหมาก็อยู่หน้าบ้านแต่ตอนนี้เราก็ต้องไปมันแก่แล้วมัน10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
อืม
มันเห็นแม่เป็นเบาหวานมันก็เป็นเพื่อนมันกลัวแม่มันเหงา
อืม
แม่เป็นถุงช็อกโกแลตซีสในมดลูกมันเป็นผู้ชายมันไม่มีมดลูกมันก็ไปเป็นในม้ามเอาเข้าไป
อะไร
อืม
ตังแม่เสียตังค์นะเนี่ยลูกหนูก็เป็นทุกอย่างกับแม่ไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยเขาก็ยังเห็นเนี่ยก็ยังบอกเลยดาด้าป่วยตอนนั้นที่แบบไอเป็นเลือดเขายังบอกนี่เป็นอะไรวะเขาก็เข้าไปดูก็เห็นป้าแตนบ่นอยู่ว่าเนี่ยก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยแกก็กลับไปกกอกเขาก็ไปดูอยู่นะเขาก็ดูให้ทุกการเคลื่อนไหวเลยนะแต่ข้างนอกมันด
อืม
ขอบคุณค่ะ
ราม่าเขาไม่ชอบ
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยเขา
ค่ะ
โอเคนะฮะ
ก็แบบ
นี่แหละได้กำลังใจดีจาก FC นี่แหละถึงได้หายเร็ว
เนี่ยเขาก็เปิดดูทุกช่องอย่างเสือนี่เขาก็มุกไปมุกมาเขา
จ้า
ขอบคุณครับ
คนหนุ่มเนาะเขามุกไปนู่นเขามุกมานี่เพอเพอเอาไปอยู่กรุงเทพเอาเพอเพอกลับมานาเพอเพอกลับไปดูคุณแม่ที่บ้านอย่างเงี้ย
ว่า
อ่าจ้า
ใส่รถ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ไป แล้วก็
ค่ะ